เปิดวาร์ปหวานใจคนใหม่มาร์ช จุฑาวุฒิสวยออร่าดีกรีคุณหมอ ครองตัวเป็นโสดมาตั้งนานในที่สุดก็มีสาวมาจับจองหัวใจแล้วเรียบร้อยสำหรับพระเอกหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิที่ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่อกหักกันทั้งประเทศ เมื่อเจ้าตัวได้เปิดตัวแฟนสาวคนใหม่กลางโซเชียลกับโมเมนต์ฉลองวันเกิดของฝ่ายหญิง พร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าเป่าแทนซะเลย ทั้งนี้สำหรับสาวสวยคนนี้มีนามว่าน้องเยอรี่ ปัจจุบันเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชสำหรับใครอยากจะรู้จักคุณหมอมากยิ่งขึ้น ก็ตามวาร์ปนี้ไปเลยจ้าเยอรี่_ลี่ทางนี้หลังจากที่พระเอกหนุ่มเปิดตัวแฟนสาว ก็มีเพื่อนๆดาราคนบันเทิงเข้ามาร่วมอวยพร และแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ